โครงการชักน้ำจากใต้ขึ้นเหนือ สายตะวันออกและสายกลางระยะแรก ได้ผันน้ำให้กับภาคเหนือของจีน ปริมาณกว่า 62,000 ล้านลูกบาศก์เมตร รวมถึงน้ำเพื่อภาวะนิเวศ 10,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ขยายบทบาททางเศรษฐกิจและสังคม โดยเมื่อเดือนธันวาคมปี 2014 โครงการชักน้ำจากใต้ขึ้นเหนือ สายตะวันออกและสายกลางระยะแรกนั้น ได้ปล่อยน้ำอย่างรอบด้าน ก่อนผันน้ำไปสู่ภูมิภาคให้เพิ่มมากขึ้นทุกปี ครอบคลุม 42 เมือง กว่า 280 อำเภอและเขต รองรับประชากรกว่า 150 ล้านคน ปัจจุบันน้ำจากโครงการนี้เป็นสัดส่วน 75% ของน้ำที่สนองให้กับเขตเมืองของปักกิ่ง และเป็นสัดส่วนสูงถึง 99% ของเขตเมืองนครเทียนจิน สำหรับโครงการที่เริ่มก่อสร้างใหม่ได้แก่ โครงการชักน้ำจากแม่น้ำแยงซีเข้าสู่แม่น้ำฮ่างเจียน ก็เป็นไปอย่างราบรื่น โดยคาดว่าจะเริ่มการก่อสร้างอย่างรอบด้านในครึ่งปีหลังนี้